ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มา ชมการสาธิตทำแม่พิมพ์ปั๊มในอดีตนะครับนะ ที่หลายคน อาจจะ ยังไม่รู้นะครับนะ ที่บางคนก็คิดว่าการทำแม่พิมพ์ปั๊มพระในอดีตเนี่ย เขาจะมา วาดรูปนะอันนี้คือความเข้าใจของคนหลายๆคนนะครับนะ วาดรูปแล้วก็จะใช้เหล็กตอกจริงๆแล้ว ไม่ใช่นะครับนะ ผิดนะครับ ผิด 100% นะครับนะเอาแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ อันดับแรกนะครับนะที่การจะสร้างแม่พิมพ์นะ สมมติว่าเนี่ยเหล็กก้อนนี้นะครับนะ ดินน้ำมันก้อนนี้เป็นเหล็กนะครับนะ ซึ่ง ภาษาช่าง เขาจะทำเขาจะเรียกว่าตัวผู้นะครับนะ ตัวผู้ เขาจะแกะรูปหลวงปู่ขึ้นมาก่อนในเหล็กก้อนนี้นะครับนะ แกะให้เหมือนที่สุดนะครับนะ เฉพาะรูปหลวงปู่แล้วก็ ขอบข้างนะครับนะเนี่ย นะครับลงลายนะครับนะ ตัวเลขยังไม่ลงนะครับนะ พอแกะเรียบร้อยเสร็จแล้วเหมือนแล้วนะครับนะ เขาก็จะทำการชุบแข็งนะ ชุบแข็งนะครับเผาไฟนะครับนะ ถ้าเป็นเหล็กน้ำมันก็เผาไฟให้แดงแล้วก็จุ่มน้ำมันนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กสีฟ้าหรือว่าหัวแดงก็เผาแล้วก็จุ่มน้ำนะครับนะ ซึ่งเหล็ก2ชนิดนี้จะชุบแตกต่างกันนะครับนะ จะชุบเหมือนกันไม่ได้นะครับเพราะเกรดเขาไม่คนละอย่างนะครับนะ พอทำเสร็จแล้วนะครับนะ ก็จะมา หาตำแหน่ง ยึดติดกับเครื่อง หรือว่า ใช้การกระแทก บล็อกออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเหล็กดิบนะครับเนี่ยอันนี้เหล็กดิบนะครับนะ เป็นเหล็กดิบยังไม่ชุบแข็งนะเขาก็จะนิ่มกว่านะครับนะ เป็นเหล็กเกรดเดียวกันนะครับนะ ก็กระแทกปุ๊บมันก็จะเป็นรอย ในตรงเนี้ยนะในตรงเนี้ย เขาก็ใช้สกัด จีตอกนะครับนะ ตามรอยนะครับนะ ซึ่ง จะทำจนกว่า จะได้ บล็อกนี้ออกมาจนหน้าพิมพ์นั่งนะครับนะนั่งสนิทอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือการทำแม่พิมพ์ในอดีตนะครับ นะครับต้องสร้างตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับนะ และ บล็อกนี้สามารถที่จะ ถอดได้ ไม่ต่ำกว่า3บล็อกนะครับนะ บล็อกนี้นะครับนะ บล็อกแรกจะสวยบล็อก2จะรองลงมา บล็อก3จะอ่อนกว่าอ่อนสวยนะครับนะ ถ้าเปรียบเทียบกัน3บล็อกนี้ก็บล็อก3กับบล็อก1จะ เหมือนเก้เลยนะครับนะอันนี้คือการทำแม่พิมพ์สมัยก่อนนะครับนะ ส่วนพิมพ์ตัดนะครับพิมพ์ตัด ก็นี่ครับ พิมพ์ตัดก็ จะทำได้เฉพาะเหล็ก2ชนิดในยุคสมัยนั้นนะครับนะ หรือทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะไม่ใช่สมัยนั้น ทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะเหล็กหัวแดงแล้วก็เหล็กน้ำมันที่ทำพิมพ์ตัดได้นะครับนะ นะครับ เขาก็จะเอาเหรียญที่ขึ้นรูปมาแล้วมาแต่งแล้วก็มา ขีดแบบออกมาแล้วก็มาขีดเนี่ยตามเส้นเนี่ย นะครับ เหล็กทำตัวตัดต้องหนาอยู่ประมาณ32มิล หรือถ้าเรียกเป็นหุ่นก็นิ้ว2นะครับ เขาก็จะใช้สว่านเจาะ เนี่ยเจาะ ถ้าเป็น R นะ อันนี้ห่วงนะครับนะ ใช้สว่านเล็กๆไม่ให้โดนเส้นนะครับอันเล็กกว่า เจาะ ทะลุลงไปเลยอันนี้ช่วงห่วงนะครับนะ แล้วก็เขาจะนำตามเส้นแบบนี้ นี่เนี่ยอันนี้คือของจริงเลยครับนะเนี่ย เขาก็จะนำ ริมเส้นด้านใน ใช่ไหมนำออกมา เจาะทะลุนะครับเจาะเหล็กทะลุแล้วก็ ใช้ตัวนี้ตอกนะครับนะตัวนี้ตอกสันนี้นะครับ นะครับเขาเรียกใบเลื่อยนะครับนะใบเลื่อยใหญ่นะ เนี่ยตอก นะครับนะใช้นี้ตอก แล้วก็ตีตัวนี้ออกมา ตีตรงกลางออกมา ก็ใช้ สกัดหรือสิ่วเล็กๆสกัดตรงร่องที่เป็น รอยเจาะนั่นนะ ออก แล้วก็ใช้ตะไบนะครับนะเนี่ยตะไบนะครับ นี่ครับคือการทำแม่พิมพ์สมัยก่อนนะครับ พอทำตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะทำตัวผู้ออกมาตัวผู้คือ ตัวบน ที่จะสวมลงตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ ทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะ นะครับ จะได้เข้าใจกันเนาะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม เพื่อมีประโยชน์กับคนที่ยังไม่รู้นะครับนะ สวัสดีครับ